การสร้างบัญชีผู้ใช้งานหรือการ Register นักศึกษาจะสามารถเข้าใช้ระบบบริการการศึกษาหรือ ESS ได้ก็ต่อเมื่อได้สร้าง Username และ Password เป็นของตนเอง ทั้งนี้นักศึกษาต้องดำเนินการในขั้นตอนการป้อนข้อมูลประวัติและชำระค่าขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนักศึกษาจะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อทางธนาคารได้รับชำระเงินและส่งข้อมูลมาทางมหาวิทยาลัยแล้วเท่านั้น ซึ่งมหาวิทยาลัยจะดำเนินการในวันถัดไปหลังจากการจ่ายชำระเงินค่าขึ้นทะเบียนเป็นนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว วิธีการสร้างบัญชีผู้ใช้งาน หนึ่ง เข้าสู่ระบบบริการนักศึกษา พิมพ์ ยู อาร์ แอล เอช ที ที พี แบ็กสแลช อี เอส เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ สแลช registration ในหน้าต่างระบบ ESS ด้านมุมขวาบน ให้นักศึกษาคลิก Register ระบบจะปรากฏหน้าจอดังภาพ จากนั้นให้นักศึกษากรอกรายละเอียดของนักศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง รหัสผู้สมัครสอบคัดเลือก สอง รหัสนักศึกษาในกรณีที่ยังไม่ทราบรหัสนักศึกษา ให้ป้อนรหัสสอบคัดเลือกแล้วกดปุ่มค้นหา เพื่อค้นหารหัสนักศึกษา จากนั้นให้กรอกชื่อนามสกุล รหัสบัตรประจำตัวประชาชน โดยที่ไม่ต้องเว้นวรรค ให้กำหนดรหัสผ่าน และทำการยืนยันการตั้งรหัสผ่านของเรา การเข้าระบบครั้งต่อไปจะใช้รหัสนักศึกษาเป็น username และ password เป็นรหัสผ่านที่เรากำหนดในขั้นตอนนี้ เมื่อนักศึกษากรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษากด Register เพื่อเป็นการสร้างบัญชีผู้ใช้ต่อไป